10 ชั่วโมงเวียนหัว
10 กิโล
10 กิโลเวียนหัว
ว้าว คือขึ้นไปทำอะไรคะ อ๋อ เออเลิศเลิศเลิศ
เพราะคุณจะได้อยู่ใน vlog เขาใช้ให้หนูมาค่ะ ไหวไหม หนิง
<laughs>
อันนี้น่าจะอย่างนี้ป้าหนู
มันยังไง
เราเป็นเด็กเราแค่20ก็พอ
อ๋อ ด้านหลัง และอันนี้มีไว้ทำอะไร อ๋อ ก็ดันอีกทีหนึง
ก็ให้เราดันให้สุดเลย
อุ๊ย อันนี้น่าเล่นอยู่นะ
ดูในรูปมันจะมีรูป มันมีรูปให้ดูอยู่นี่นั่นไง
เออช่างมันเถอะ
สัก50
แต่ว่าอันนี้ได้ทั้งตัว
เออ ยาวไป ไม่ต้องลงสุดแม่
เทรนเนอร์ท่านหนึ่ง
กลาง
โคตรจะเทรนเนอร์
เทรนเนอร์ เทรนเนอร์ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นอย่าเพิ่งแรงนะค่อยๆอย่าเพิ่งดิไม่ใช่แบบ เอาไม่ได้ ขึ้นไป เอาไปลงไปลงไปลงไปเดี๋ยวข้าจะบอกให้ว่าต้องทำ ไม่ไหว มันไม่ไหวนะแม่ ขอ10ได้ไหม
เออไว้ก่อนจะแขนขาไว้เดี๋ยวเอาขาดัน แล้วก็ดันแขนออกมา แล้วก็ปล่อยขา
ไม่รู้ เฮ้ยตั้งใจหน่อย
นี่มีคนเอามา
เบา
พี่หอย
พอแล้วพี่หนูไม่ไหว
10 กิโลนะพี่เอาไปก่อน
หลังต้องซิปนะคะ
ข้างหลังไม่สีขาวไหม หลังทิศหลังทิศหลังทิศ
เก่งไหม โอ้ยมันเบามาก เวลาเราทำนะคะเราต้องทำเป็นเซตนะคะ8 ถึง 12 ครั้ง1เซต
เราหนึ่งสอง
ทำสาม
มันจะขาดตอน อ๋อ
แล้วก็อยู่ๆก็แบบ
ยมสุด
ต้องเวียนเธอแน่ๆเลย
เออฉันดูแบบอยู่ๆก็มีมาเรื่อย
อยู่ๆก็มีอะไรวะ
ๆ
ยุ่งนี่คือดวงค่ะ
เหมือนจะไม่
ไม่วันพฤหัส
ก็อย่างนี้แหละเนาะ
มันถึงไม่ออฟคนไง
เฮ้ยมันเหนื่อยกว่าวิ่งอีกอะ มันชันด้วยอะ โอ้ยจะอีก พี่ยอมแพ้นะ ยอมแพ้เด้อ
หรือจะไป
ไปไหน
ไม่รู้เดี๋ยวอุ้ยอันนี้กำลังเหนื่อยเลย ก็มันเหนื่อยหรอ
พี่ไม่ไหว
ก็มันเหนื่อย ปล่อยมือวิ่งเลย
เหมือนหมูใน
เออ
เข้าใจละว่าหนูรู้สึกยังไง
หนูกลัวปากแตกมาก หนูอาจจะได้จัดฟันใหม่ ทันตกรรมใหม่ใกล้ฉัน
คลินิกจัดฟันใหม่ คนจริง อันนี้คือให้ยืม
หนูไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยนี่อันนี้แหละ
น่าจะหนึ่งป่ะ
หนึ่ง
ตายอ่ะ อาจจะ
บอกแล้ว
ไม่หมด จะเดิน
เดินเอาก็พอ
ที่ต้องการแค่1 โล ที่ได้เท่าไหร่แล้ว
ไม่นับหรอ พี่ต้องวิ่งไปเรื่อยๆหรือเปล่า
อ๋อนี่มันเพไอ้บ้า
เออ มีเพจด้วย
แล้วกูวิ่งทั้งหมด
โอ้โหวิ่งแป๊บเดียวเอง
พี่อยากนอน
ดูเขาเลย เหมือนใส่ไม้เลยอะ ยิ้มยิ้ม เขาใส่ไม้ กำลัง ใส่ไม้ใช้แรงงานอยู่ ทำงานอย่างหนักหน่วงอย่าอู้อย่าอู้ นี่ เพิ่มแรงรู้ว่ากล้องจับได้เพิ่มแรง นี่ <laughs> โอ้ย วิ่งไปกี่โลแล้ว
1 โล
ไหน นี่ไง 1.54 โล โอเคจบ
มันเจ็บเปียบนะรู้จักปะ
ไม่รู้คืออะไร
เจ็บต้น
อ๋อจุกเหรอ จุกหรือเปล่า ใส่ไม้เหรอ
เราไปพายเรือกันนะอันนี้มีแข่ง
อ๋อพายเรือ มีแข่งเหรอ
ก็เลยใช่มีแข่งพายเรือยาว
อ๋อ
แข่งพายเรือยาวก็เลยมาซ้อม
แข่งกี่โลเนี่ย
100 เมตร
100 เมตร
แค่เรือก็เกินละแค่เรือก็50 เมตรละ แค่เรือก็เกินละมีคนแข่ง
อ๋อว่าเรือยาว50 เมตรเลยเหรอ
ใช่แต่ว่า
กี่คนคะแข่ง
สองคนแข่งกันอยู่สองคน ไปดูได้นะ
โอเคจัดวันไหนคะงาน
ไม่จัด
ไม่จัด
แต่นี่เดี๋ยวสนามแข่งอยู่ตรงนี้
<laughs>
แต่ว่ารอวันอันนี้นะ วันที่มีคน
แม่น้ำไหนอะ
แม่น้ำไนล์ค่ะ
อ๋อแม่น้ำนายโอ้โห
จะไปดูไหม สัญญาก่อนว่าจะไปดู แล้วเดี๋ยวค่อยคิดว่าจะเอาเรือไปยังไง
เอาละ
<laughs>
ก็พายไปเลยเราก็พายไปเลย
เลิกพูดไปเรื่อย เราเลิกพูดไปเรื่อยได้ไหม
เออ
ไปเลยไม่ได้ไกลสุดแค่100 เมตรเรือยาว50ระยะทาง 100 เมตรจบ
โอเค จบละ
เข้าใจแล้วแล้วถ้าคุณ
ทำอะไร
เราก็ยืดเอาดึง ขึ้นแล้วก็ดัน
เทรนเนอร์
โอ้
อันนี้เล่นยังไง
เขาจะถือแป้งอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ เอ้ยอย่าหยุดสิ ฮึบฮึบ อย่าหยุดอย่าหยุด เอาหลับแล้ว ค่ะเป็นตะคริวละ อึก อึก มา ทำไงอะ ก็เลย พอละ ปั๊บไปเวทกัน
หนิงนำเลยค่ะ
ไปเลย <laughs> พี่ก็ต้องนำ
งั้นหนูก็เดินออกไปแล้วหนูก็เดินกลับเข้ามาใหม่
โหโคตรหนักเลย ยกไม่ไหวนี่ I love อันนี้ I love อันนี้มาก เอาแบบหนักๆนะพี่
40ก่อนแล้วกัน
ทำยังไง
น้องนิงสาธิต
ไปเล่นขา ขาเยอะแล้ว
พี่เขาลอง
อ๋อ
ใกล้ไปปะ
0.5还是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 
ปรับน้ำหนักก่อนไหม
สลับ การเล่นที่ถูกต้อง
แค่นี้ช่างคน แล้วลองลง เก่งไหม เจ็บไหมโคตรเจ็บ
หนูต้องตอบไม่ใช่พี่ เจ็บไหมโคตรเจ็บหนูยังไม่ได้ตอบเลย
เทรนเนอร์
นับผิดพอทนนับวนพอเลยตกเลขตลอด1 2 3เมื่อไหร่จะถึง10 1 2 3ก็1 2 3ใหม่
ก็ลูกเกดมันยังไม่ได้ขึ้นพี่ก็นับคู่ลูกเกดด้วยสิ
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
เออพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
หิวข้าวหิวข้าว
พี่ว่า20ของเจ้า
ปล่อยพวกเราไปได้ยัง
ไม่น่าไหวคืออะไร
ไม่หมายถึงว่า
20ไม่น่าไหว
สบายเกินไง
20ไม่น่าไหวไป30เอา30ไหม
ขาจะหัก
เจ้ามันเบาเกินไปไงพลังเจ้าน่าจะมีเยอะเอาลงกว่านี้เอาลงกว่านี้ เอา30เลย ลูกเกดเล่น40อ่ะ
หนูไม่เป็นไรหนู10ก็พอ โอ๊ย เออ
อย่าลงสุดเกินไป
ถ้าตดแตกทำไง
เออ ก็ตด
แตกแล้วจะอะไรแตกตด
กี่รอบหนึ่งใช่ไหม หนึ่งอยู่นั่นเมื่อไหร่ถึง10หนึ่ง สอง
เออ
อุ้ยอันนี้ได้แบบ ได้เหนื่อย หก
ไป
ไป
โย
เจ็ด
โยโย
ไป แปด เฮ้ย เฮ้ย เก้า เฮ้ย 10นี่เก่งวะ
เก่ง
ถ้าให้เทรนเนอร์นับไม่ถึงนะบอกเลยนับหนึ่งใหม่ตลอด ไม่เชื่อไปดูนะเดี๋ยวไปดูนะ
15
วันเลยฟังเขานับนะ โอ้ไม่ได้กลับบ้านแล้วนี่
ได้กลับไหม
เดี๋ยวก่อนดีรอลูกเกดก่อนเห็นไหมลูกเกดยังเล่นไม่เสร็จเลย
พอมันกลางแล้วมันก็ต้องหุบ คือมันหุบแล้วมันไม่ต้องกลาง
โอ้โหพี่เอาเยอะอยู่นะ
เกดยังเล่นไม่เสร็จเลยต้องรอลูกเกดก่อน
ไม่ค่ะจริงๆเขาค่ะ
เฮ้ยทำไมเราหยุดอ่ะ
เพราะว่าเทรนเนอร์ไม่มาดูเราอู้ได้ หนูไม่ได้ทำอะไรค่ะเทรนเนอร์
หนูไม่ทำอะไร
ทำแบบนี้เดี๋ยวเจ็บเข่า ดี
ดีดาราทำยังไงเจ็บเข่า อย่างเงี้ย
ก็อย่าลงสุดให้มากนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะไป อย่าสุดสิเออ เอาลงมาอีกลงอีกเออ ลงอีกลงอีกลงอีก
รักเขาก่อนชีวิต
จ้างอะ
คือเวลาเขาจะคลอดลูกอ่ะ
ไปคลอดลูกซะแล้ว
หนูเข้าใจแล้วว่าความยากลำบากอ่ะ ของการกั้นตดอ่ะ มันเป็นยังไง ทำไม การเป็นคนสวยมันเหนื่อยขนาดนี้วะพี่ ไม่หนูต้องพูดใหม่ว่าทำไมการมาเป็นเพื่อนพี่แล้วหนูเหนื่อยสวย
กลับได้ยัง
หนูมาส่งพี่เฉยๆไม่ใช่เหรอ
รออิงฟ้าค่ะไม่ใช่รอพี่เนาะ
อ๋อเหรอ กี่เซตอะคนนี้
กี่เซตแล้ว อ่ะอีก10 ครั้งปฏิบัติ
นับหนึ่งใหม่ตลอด
10 ครั้ง10 ครั้งเดี๋ยวให้หนุ่มหนิงไปอีกหนุ่มหนิงยังไม่ได้เล่นนะ
1 ถึง 10เดี๋ยว
ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยเล่นวันหลัง
ก็ขนม
วันหลัง
ไม่ได้ ไม่ได้ป้าท่านั้นมันไม่ได้ป้า เอาแบบเมื่อกี้อะแบบเมื่อกี้ท่ากำลังสวยเลยโอ้โหแบบนี้ไม่ได้ คู่นี้
ขึ้นไปอีกเหรอ
เอออย่าให้เข่าเลยปลายเท้า
โอ้
โอ้ตลอดเลยอะ
เทรนเนอร์
เราไม่น่ารู้จักกันเลยพี่
ซะงั้น
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้หนูจะบอกว่าหนูไม่มา
เขาไปชวนพี่ยังไงเนี่ย
เก่งเฉยเนาะ ลงเครียดหน่อย พรุ่งนี้ไปทำงานได้ด้วยนะทุกคน ไม่ไหวแล้วพี่ตัวนี้ขอพักผ่อน
โอ้ยได้หลับอยู่คนเดียวนะ
ใช่ไหม
ขอรับเต็มอิ่มนะ
อุ้ย พอละพอละมดลูกร้องไห้ละ
ดีมาก เยี่ยมมาก ทำไป วิถียูทูบเบอร์นะคะ เขาจะถือกล้องอยู่ตลอดเวลาคนเนี้ย
แผ่นดินไหว
เพื่อนหนูเริ่มแล้ว PDPA นะนี่ของไข้อะ
ตอนแรกมือถือ เป็นยังไงบ้าง
ขาอยู่อย่างนั้น
เป็นยังไงบ้าง คือ สั่นเลยใช่ไหม เออ
เธออยู่ไหน
อยู่พรีเมียม
อยู่พรีเมียม
กำลังออฟ เลิก ชียังไงนะ
ชีวิ่งหน้าตื่น มาจากห้องพักแพทย์แล้วก็แผ่นดินไหวแล้วก็วิ่งนำหน้ากูไปเลย
ใคร อ๋อเหรอ
เออ
โอ้ แบตก็จะหมด
เราจะมาคอนเทนต์ตรงนี้
กำลังยังไง
การเมื่อกี้นะคะกำลังจะส่งเวรหมายถึงว่ากำลังจะ
เวรไหน อ๋อ
ทรีทเมนต์ไงส่งว่าแบบคนไข้จะมีทำแผลพรุ่งนี้
เป็นยังไงบ้าง
วันอาทิตย์
ยังไงก่อน อะไรเป็นทราย
เสียงดังบูมบูมบูมแล้วก็คิดว่าตัวเองเซหรือเปล่า
เซดูว่าตัวเองเวียนหัว
ใช่คิดว่าตัวเองเซหรือเปล่า แล้วก็เสียงมันดังบูมบูมก็ไม่ใช่แล้ว
อ่า
แล้วได้ยินว่าเฮ้ย ผนังร้าวตึกจะถล่ม
ผนังร้าว
ใช่ก็วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
มันโยกไหม
ก็โยกหน่อยนึง
โยกเยอะไหม
ตอนนั้นอะไม่มีโยกอะไรไม่รู้กูโยกตัวเองก่อน
โอ๊ยขอสาระแบตกูจะหมดแล้วแต่72อ่ะ
มันเครียดเลย
72อ่ะโยกเลยนะ แบบ มึงเข้าใจความ72 ปีปะ เก่าแก่
แต่ตึกเขาไม่ร้าวนะพี่ตึกเขาร้าว
ไปเดี๋ยวเอาคนไข้ขึ้นเปลก่อน
เดี๋ยวเก็บขยะเดี๋ยวเอาถุงแดง
น้องเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเก็บอะไรนี่
ยังเหรอคะ
เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาดูก่อน
อ๋อโอเค
แต่ว่าพี่ปูไอ้เซตพวกนี้หนู
ที่เป็นเลือดเก็บไปเลยนะที่เป็นเลือดเก็บไปเลย
ที่เป็นเลือดเก็บไปเลย
ที่เป็นแบบที่ผุพัง
เดี๋ยว จะเก็บแค่เลือดนี่
มาทิม
แป๊บนึงมา
เนี่ยน้อยเกิน
ไม่ได้
คือปูนมันแบบดีออกมาเลย
เราต้องปิดไฟไหมมึง หรือยังไง โอ้
ก็ทำสลัด
สลากวัน อะไรนะวันปีใหม่
พี่ใหม่
ปีใหม่ไทย
อยู่นี่นะคะใครปินไว้เก็บไว้ให้ดีไหม
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยพันใหม่
เก็บไว้ได้ไหมคะ นี่นะคะสลัด เหลือม้วน
เขาบอกว่าไอ้พวกนี้สงบสุข
สลัดกูเหลือม้วน
สงบสุขเกินไปแล้วไอ้พวกนี้
แต่ว่าจริงๆโครงสร้างข้างนอกก็ดูดีนะ
ใช่ค่ะมันมีแค่ตัวที่มันเป็นแบบว่าเราก่อเป็นห้องเป็นห้องอะไรนี้
มีแต่ข้างใน วัสดุไม่ดื้อ
แต่ฉันว่า
วัสดุไม่ดื้อ
เสาอะไรพวกนี้ยังแข็งแรงอยู่
แต่ว่ากำแพงนั่นแบบเปรี้ยละ
อันนั้นมันเป็นห้องแบบที่เขาต่อมา
เลย นี่เห็นปะเฮ้ยไปดูในล็อกเกอร์ตัวเองก่อน
ล็อกเกอร์ก็ยังอยู่ดี
ไม่มีอะไรสำคัญหรอกมึงแต่กูยังไม่ได้เอ็กซเรย์เลยกำลังจะเดินไปเอ็กซเรย์
ฮะเจาะเลือดแล้วนี่
ต่อแล้ว
เจาะวันนี้ปะ
ในนี้ไม่มีอะไรสำคัญเลย ไม่เอา
เดี๋ยวนะ เนี่ยบนหัวมึงเนี่ยก่อนเลย
กูหนีก่อน
เครื่องก็คือเลิกทำงานไปละ